สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ แม่เกยออกวะ ขึ้นยกนักแทะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ใจบุญทั้งสามท่านนะคะ ที่ เมตตาให้กับลำดวนเดือนเพ็ญได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนแบ่งนะคะของเดือนเพ็ญนะคะ เดือนเพ็ญ โซ่ขาดนะคะ ก็เลยได้ออกมาก่อนนะคะ ได้ออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสี่โมงนะคะ ก็เลยได้แบ่งไว้ให้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทั้งสามท่านเนาะ วันนี้มี คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามถึงสองท่านนะคะ แล้วก็คุณแม่การอีกหนึ่งท่านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกกหลักที่นอนของเดือนเพ็ญนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนะคะ บุญกุศลนำพาท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ คนดีๆงานดีๆนะคะ เยอะเลยนะคะ สาวฟันหลอของเราก็ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทานนะคะ ตั้งแต่ออกมาก็ หมดหญ้าหมดสับปะรดไปยกหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่พ่อควานเด้อคุณตาได้ปลูกไว้ให้นะคะ ก็มีที่อยู่รอบๆนะคะ อันนี้ยังไม่โตนะคะ ยังโตไม่พอ ยังโตไม่พอที่จะได้ตัดกินนะคะ ตรงนี้ก็อันนี้ได้ตัดไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วนะคะ ช่วงที่ว่า รถเกี่ยวหญ้าเสียนะคะ ก็ได้ตัดหญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ให้กับสาวๆเนาะค่ะ อันนี้ก็สำหรับที่แบ่งไว้ให้กินตอนกลางคืนนะคะ มีสับปะรดแล้วก็มีหญ้าเนเปียเด้อวันนี้หญ้าเนเปียที่ตัดมาจาก ข้างนอกนะคะ จากธรรมชาตินะคะ กะสีเย็นๆแน่นะคะ ไปไหนคะ
เที่ยว
กินแบบสบายสบายใจเย็นมากๆนะคะ สาวฟันหลอของเรานะคะ ขี้โผใหญ่เบิดแล้ว เย่ ขี้โผสวดเลยนะคะ หนึ่งวันกินเยอะมากๆนะคะ แซ่บบอเพ่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดือนเพ็ญด้วยนะคะ น้องช้างตกงานที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยาค่ะ หนึ่งวันทำผลไม้มาไลฟ์นะคะ วันละสิบว่าวันละยี่สิบตะกร้าเท่านั้นจ้า สำหรับน้องช้างสองเชือกนะคะ ลำดวนและเดือนเพ็ญนะคะ ครอบครัวช้างตกงานที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ แงม